สถานการณ์น้ำท่วมภาคใต้ตอนนี้เนี่ยนะครับแน่นอนว่าผู้ได้รับผล
อืม
กระทบเองเนี่ยก็รอการช่วยเหลือจากทางเจ้าหน้าที่ก็คือพวกข้าวของเครื่องใช้ต่างๆต้องใช้เจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับนำสิ่งของเข้าไปช่วยเหลือกันแต่คราวนี้ในภาคของการขนส่งสินค้าเข้าไปยังพื้นที่ก็มีความกังวลว่าเอ๊ะจากสถานการณ์น้ำท่วมแบบนี้การขนส่งสินค้ามันทำได้ยากลำบาก
ค่ะ อืม
บางพื้นที่เข้าไปส่งของไม่ถึงจะมีการขาดแคลนของสินค้าในพื้นที่หรือไม่นะครับล่าสุดทางด้านของสมาคมขนส่งสินค้าก็ออกมาเปิดเผยสถานการณ์นะครับยอมรับว่าจากเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งนี้บางพื้นที่เนี่ยรถส่งสินค้าเข้าไปไม่ถึงนะครับแต่ก็ยืนยันว่าณตอนนี้ยังไม่มีการขึ้นราคาขนส่งในภาวะวิกฤตแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับคุณปิยนุช
ค่ะ อืม
สำริดนายกสมาคมขนส่งสินค้าและโลจิสติกส์ไทยท่านบอกแบบนี้ครับว่าปัจจุบันสมาชิกสมาคมส่วนใหญ่ส่งสินค้าอุปโภคบริโภคไปทั่วประเทศโดยมีสมาชิกที่ส่งสินค้าไปยังยะลาและก็นราธิวาสที่ตอนนี้เจอกับภาวะน้ำท่วมด้วยนะครับแต่สัดส่วนสินค้าที่ส่งไปเนี่ยยัง3จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ไม่มากนักไม่ถึง 10% จากสินค้าที่ส่งไปทั่วประเทศจากรายงานล่าสุดในพื้นที่ตัวเมืองรถบรรทุกคันใหญ่ยังพอขนส่งสินค้าเข้าไปได้แต่การกระจายสินค้าจากตัวเมืองไปยังต่างอำเภอหรือพื้นที่น้ำท่วมสูงรถขนส่งไม่สามารถเข้าไปได้นะครับต้องอาศัยหน่วยงานภาครัฐ ในพื้นที่ให้ช่วยกระจายสินค้าเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาสินค้าขาดแคลนส่วนเส้นทางที่รถบรรทุกยังพอไปได้ก็ต้องตรวจเช็คระดับน้ำก่อนวิ่งทุกครั้งเนื่องจากว่าสถานการณ์มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับ
ต้องหาจุดรับของให้ได้ค่ะ ถ้าไม่ให้เกิดภาวะขาดแคลนสินค้าในการอุปโภคบริโภคของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม ก็ต้องหาจุดรับของให้ได้ เพราะว่าเราจะเอาสินค้าจากจุดต้นทางกรุงเทพนะคะ หรือพื้นที่จังหวัดต่างๆเนี่ย เอาของไปลงให้เขาเนี่ย ถ้ามีจุดรับได้ แล้วก็เอาตรงนั้นเป็นหับเรื่องของผลกระทบของเรื่องของการที่ สินค้าจะ move จากในจุดที่มันเป็นจุดอย่างเช่นจุดอำเภอเมือง แล้วไปหาจุดย่อยๆตรงนั้นมากกว่า ที่การบริหารจัดการของ ภาครัฐในพื้นที่อ่ะที่เขาจะสามารถบริหารจัดการตรงนี้ให้เร็วพอแล้วก็ทันต่อความต้องการของประชาชนในพื้นที่เขามากกว่า
ซึ่งท่านนายกสมาคมยังบอกนะครับว่าตอนนี้ออเดอร์จากร้านค้าปลีกในพื้นที่น้ำท่วมลดลงเพราะว่าร้านขายของชำร้านโชห่วยต่างๆเนี่ยก็หยุดสั่งซื้อหรือว่าลดการสต็อกสินค้าลงนะครับมีการส่งเพียงแค่สินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นอย่างเช่นข้าวสารบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปน้ำดื่มส่วนสินค้าจำพวกเสื้อผ้าสินค้าอุตสาหกรรมอุปกรณ์การก่อสร้างหรือว่าสินค้าฟุ่มเฟือยอื่นๆนะครับก็ตอนนี้ต้องหยุดขนส่งไปก่อนสำหรับเรื่องของค่าขนส่งยืนยันว่าจะไม่ขึ้นราคาอย่างแน่นอนขอให้ประชาชนสบายใจได้นะครับ ขณะที่อธิบดีกรมการค้าภายในท่านวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมนะครับก็บอกว่าได้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
นะครับ ก็จะมีการ เข้าไปตรวจสอบนะครับ แล้วก็แก้ไขอุปกรณ์ทุกอุปกรณ์ให้มีความถูกต้องเที่ยงตรงนะครับ
พร้อมกำกับดูแลให้สินค้าอุปโภคบริโภคจำหน่ายในปริมาณที่เพียงพอและห้ามฉวยโอกาสขึ้นราคา
และตรงนี้เองนะครับก็ถือว่าเป็นมาตรฐาน ที่เราสมัครใจร่วมกันที่จะทำยกระดับมาตรฐาน
ทั้งนี้จากการหารือกับผู้ประกอบการห้างค้าส่งค้าปลีกห้างท้องถิ่นร้านสะดวกซื้อแล้วก็ห้างจำหน่ายวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างนะครับแต่ละห้างก็ยืนยันบอกว่าสินค้ามีเพียงพอโดยสาขาใหญ่ของแต่ละห้างในพื้นที่น้ำท่วมยังคงเปิดให้บริการได้ตามปกติมีแค่สาขาเล็กแล้วก็ร้านสะดวกซื้อบางแห่งในจังหวัดนราธิวาสที่ต้องปิดทำการเนื่องจากปัญหาด้านกระแสไฟฟ้านะครับส่วนการขนส่งยังคงดำเนินการได้โดยใช้รถบรรทุกขนาดใหญ่ อย่างไรก็ตามกรมการค้าภายในเตรียมนำสินค้าราคาถูกเข้าไปขายในพื้นที่หลังจากที่น้ำลดแล้วนะครับโดยเฉพาะสินค้าประเภทอาหารฮาลาลอันนี้ก็จำเป็นของใช้จำเป็นต่างๆรวมทั้งวัสดุอุปกรณ์ในการซ่อมแซมและทำความสะอาดที่พักอาศัยเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนที่ประสบอุทกภัยนั่นเองครับ